สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ EP เจ็ด แล้วนะครับ มือใหม่เริ่มต้นเรียนรู้ Google Apps Script นะครับเมื่อเรารู้จัก Google Apps Script นะครับว่ามันมีประโยชน์ยังไงเขียนยังไง ในคลิปนี้นะครับเราจะเอามาใช้ประโยชน์ในการแยกชื่อนะครับเวลามีการส่งฟอร์มนะครับ เช่นเราทำการสร้างฟอร์มนะครับรับสมัครชุมนุมอย่างเงี้ยนะครับ เราอยากแยกชื่อตามชุมนุมนะครับให้ไปลงตามชีตชุมนุมต่างๆ เราจะมีวิธีการทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันนะครับ อันดับแรกเลยก็สร้างฟอร์มขึ้นมาก่อนนะครับ ใหม่นะครับ Google Form จากนั้นนะฮะฟอร์มไม่มีชื่อนะครับ ผมจะตั้งชื่อว่าฟอร์มรับสมัครนะฮะชุมนุมฟอร์มรับสมัครชุมนุมคลิกหนึ่งครั้งตรงนี้ครับ เสร็จแล้วนะครับเราจะให้เขากรอกอะไรบ้างนะครับ ในการสมัครก็มีชื่อสกุลนะครับ แล้วก็เปลี่ยนจากหลายตัวเลือกเป็นคำตอบสั้นนะฮะอันที่สองนะครับตรงนี้รู้สึกจะขยายใหญ่มากเอา reset ค่าปกติดีกว่า อันที่สองก็คือนะครับทำสำเนาไปเลยนะครับชั้นนะครับระดับชั้นก็ได้นะฮะระดับชั้นอยู่มไหนนะครับที่มาสมัคร ส่วนใหญ่เราก็จะเป็นหนึ่งถึงหกอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมจะเลือกเป็นเลื่อนลงนะเลื่อนลง ตอนนี้ก็จะเลือกเป็นง่ายๆเลยมหนึ่งอย่างนี้นะครับมหนึ่งมสองนะฮะมสามมสี่มห้าครับ แล้วก็มหกโอเคนะครับ มีระดับชั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ ให้เลือกนะครับว่าเราต้องการจะให้มไหนนะครับเลือกนะครับ จากนั้นนะฮะมีชื่อนะครับระดับชั้นที่สำคัญก็คือนะครับตัวนี้ให้จำเป็นด้วยจำเป็นด้วยต้องกรอกนะครับ อันที่สามก็คือชื่อชุมนุมนะฮะเราก็ copy ตัวนี้เลยก็ได้นะครับทำสำเนานะครับทำสำเนา แล้วก็ชื่อชุมนุมอะไรบ้างนะครับ ที่เราจะให้เขาสมัครนะครับ อันนี้ก็ยกตัวอย่างนะครับ เช่น ชุมนุมคอมพิวเตอร์นะฮะชุมนุมรักการอ่านนะครับ ชุมนุมดนตรีนะครับ ชุมนุมถ่ายรูปนะครับ ชุมนุมฟุตบอล อ่าแล้วก็อีกสัก ตัวอย่างก็เป็น ชุมนุม รักสิ่งแวดล้อม โอเคนะครับแต่ในจริงๆเราก็แต่โรงเรียนก็ชุมนุมเยอะมากเลยนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปให้หมดเลยนะครับ ทีนี้นะครับ สมมติว่าจะเก็บข้อมูลแค่สามอย่างก็พอเนาะมีชื่อนักเรียนชั้นไหน เลือกชุมนุมอะไรนะครับจากนั้นให้ไปที่การตอบกลับครับ แล้วก็ทำการสร้างสเปรดชีตขึ้นมาครับ แล้วก็กดปุ่มสร้างครับ อ่าเราก็จะได้สเปรดชีตการตอบกลับขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็จะมีชื่อนะครับชีตว่าการตอบแบบฟอร์มหนึ่งนะฮะ จากนั้นวิธีการแยกชื่อนะครับในที่นี้ผมจะให้แยกชื่อชุมนุมนะครับ เอาชื่อชุมนุมเนี่ยนะครับที่เลือกมาเนี่ยไปสร้างเป็นชีตใหม่ แล้วก็จะเอานะครับข้อมูลสามช่องนี้นะครับประทับเวลาสมัครเข้ามาเวลาไหนชื่ออะไรชั้นไหนเนี่ยเข้าไปไว้ในชื่อชุมนุมนั้นๆอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือที่เราวางแผนไว้นะครับโดยการเขียนสคริปต์นะครับมาที่เมนูเครื่องมือครับมาเขียนสคริปต์กัน มาที่โปรแกรมแก้ไขสคริปต์ครับ จากนั้นโครงการไม่มีชื่อนะครับตั้งชื่อขึ้นมานะครับ รับสมัคร ชุมนุม โอเคนะครับกดปุ่มตกลง เรียบร้อยนะครับ เนื่องจากว่าโค้ดมันไม่ได้เยอะอะไรนะครับเดี๋ยวจะพิมพ์ตัวอย่างนะครับเดี๋ยวจะพิมพ์โค้ดให้ดูไปเลยนะครับอ่า เสร็จแล้วนะครับใครที่ไม่ถนัดพิมพ์ค่อยก๊อปโค้ดใต้คลิปสอนเอาก็แล้วกันนะครับเพื่อจะได้อธิบายการทำงานของโค้ดนะครับเพื่อเราไปประยุกต์ใช้นะครับ ในการเขียนครั้งแรกเนี่ยเราจะต้องเขียนเข้าถึงชีตก่อนนะครับก็คือ Spreadsheet App ตัวนี้นะครับทั้งชีต Worksheet เนี่ยเราเรียกว่า Spreadsheet App นะครับแต่การจะเข้าถึง Spreadsheet App ได้นะมันต้องอ้างถึง class Spreadsheet App ก่อนนะครับวิธีการนะครับก็คือสร้างตัวแปรขึ้นมานะครับ var โอเค var อ่า var ss ชื่อตัวแปรนะครับมีค่าเท่ากับนะครับตัว s ขึ้นมา control space bar นะครับ เลือก spreadsheet app นะครับ dot get active นะจะให้เลือกเป็น get a นะครับ ชีตที่กำลัง active อยู่ตอนนี้แล้วก็เลือกว่าให้เรียกเป็น get active spreadsheet แบบนี้นะฮะ โอเคนะครับเป็นการกำหนดชีตที่กำลัง ทำงานอยู่อยู่ในตัวแปร ss นะครับ จากนั้นนะฮะ มากำหนดว่าชีตไหนที่กำลังทำงานนะครับแล้วก็ var อีกครั้งหนึ่งนะครับชีต มีค่าเท่ากับนะครับ ss นะครับ ก็คือ spreadsheet app ตัวนี้นะฮะ แล้วก็เลือกชีตที่กำลังทำงานแล้วก็ get active นะครับ dot get a นะครับ active sheet นะฮะนะเป็นชีตที่กำลัง active อยู่ โอเคนะครับชีตที่กำลัง active อยู่ก็คือชีตการตอบแบบฟอร์มหนึ่งนะเราระบุได้หลายแบบนะครับ ถ้าใครเรียน EP หนึ่ง สอง สาม มาเรื่อยก็จะเข้าใจนะครับ ว่าสามารถที่จะระบุตัวที่ active ระบุโดย open by U R L by name อะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ by I D นะครับ โอเคนะครับ จากนั้นเราก็จะมากำหนด data นะครับว่านะฮะ data นะมีค่าเท่ากับนะ sheet sheet ที่เราเลือกที่กำลัง active อยู่ dot get range นะ get r ขึ้นมานะ get range ในการ get range เนี่ยนะครับก็คือช่วงข้อมูลที่เราจะเอามาใช้เป็นข้อมูลทั้งหมดนะฮะในที่นี้ผมจะเลือกทั้งหมดแบบนี้นะครับเนี่ยเวลามีกรอกข้อมูลขึ้นมานะครับ ตรงนี้เราเรียกว่าแถวที่สองนะครับ ตรงนี้แถวที่สองอ่าเพราะว่าแถวแรกมันเป็นหัวข้อแล้วนะเราสนใจแถวที่สองนะครับคอลัมน์ที่หนึ่งนะครับแถวสองคอลัมน์ที่หนึ่งนะตรงนี้เราก็ระบุลงไปนะครับ row ก็คือสองนะครับคอลัมน์ก็คือคอลัมน์ที่หนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นใส่คอมมานะครับเลขต่อไปเขาเรียกว่าเอามากี่แถวนะครับ ผมจะเอามาแถวเดียวนะครับ ก็ระบุเลขหนึ่งลงไปแถวเดียวนะครับ เอามากี่คอลัมน์นะครับ เอามากี่คอลัมน์ก็นะฮะเอามานะฮะในที่นี้ผมจะใช้วิธีการก็คือผมจะตัดนะครับ ผมจะตัดตัวนี้ออกนะฮะตัดชื่อตัวนี้ไปสร้างเป็นชื่อชีตนะฮะเพราะฉะนั้นข้อมูลจริงๆมันก็จะเหลือแค่สามคอลัมน์นะครับ ถ้าทำนี้นะระบุเลข fix ลงไปได้เลยว่าสามคอลัมน์นะฮะหรือจะให้นะครับระบุแบบที่มันไปกำหนดไปเลือกของมันเองเขาเรียกว่า get last row ก็ได้นะครับ ถ้าเราระบุตัวเลขตรงๆแล้วก็พิมพ์เลขสามลงไปสามคอลัมน์นะแต่ถ้าเราไม่ระบุตรงๆ เราก็ต้องพิมพ์คำว่า sheet ทำได้สองแบบนะ sheet dot get นะแล้วก็พิมพ์ตัว L ขึ้นมา control space bar อย่างนี้นะครับ แล้วก็เป็น get last column นะก็จะมีค่า มันจะคืนค่าออกมาเป็นตัวเลขนะครับ ก็คือเลขสามเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะฮะ เมื่อกำหนด Data แล้วนะครับ ว่าจะเอาข้อมูลนะฮะช่วงไหนมานะครับ เอาข้อมูลช่วงนี้มาทั้งหมดนี่แหละนะฮะ เราก็จะต้องนะครับตามด้วยคำสั่งการเอาข้อมูลมาเขาเรียกว่า get นะ value นะครับ get v นะ Control Space Bar นะครับ ทีนี้นะครับข้อมูลนะฮะถ้าเราเอาข้อมูลเซลล์เดียวมาก็คือ get value นะครับเซลล์เดียว แต่ถ้าเราเอามาทั้งชุดทั้งแถวนะครับมันก็จะมีหลายคอลัมน์ เราก็เลือกเป็น get value นะครับ และค่าที่ได้ออกมามันก็จะเป็น array แบบนี้นะครับ อ่ะเลือกแบบนี้นะครับ get value นะฮะแต่ทีนี้ผมจะเอามาแค่แถวเดียวนะฮะ ผมก็จะระบุศูนย์ลงไปแบบนี้เลยนะฮะ semicolon โอเคนะครับ กด save ได้นะครับ อันนี้เป็นการกำหนด Data นะครับ ทีนี้พอกำหนด Data เสร็จนะครับ ผมจะตัดนะฮะ ตัดข้อมูลนะครับ ตอนที่เอามาเนี่ยมันมาแบบนี้แล้วนะครับ เพราะว่าเราเลือก get last column นะครับ มีเท่าไหร่มันก็มาหมดเลยนะครับ มาแบบนี้ จากนั้นนะฮะ เราต้องการเฉพาะชื่อตัวสุดท้าย ตัดออกมา เพราะจะเอาเป็นชื่อชุมนุมนะฮะ แล้วก็สร้างตัวแปรขึ้นมานะครับ ว่า name นะฮะ มีค่าเท่ากับ data นะ dot pop นะฮะ การดึงค่าสุดท้ายนะครับ ใน สมาชิกใน array นะครับ นี่คือค่าสุดท้ายนะครับเขาเรียก element นะแต่ละช่องก็คือ element นะฮะ element สุดท้ายของ array ที่เราจะดึงออกมานะครับ เราเรียกว่า pop นะครับ ใช้คำสั่ง pop นะฮะ แต่ถ้านะครับเราใช้คำสั่ง shift มันจะดึงตัวแรกนะมันจะตัดตัวแรกออกไปนะครับ แต่ถ้า pop เนี่ยตัดตัวสุดท้ายออกไปนะครับ เราตัดตัวสุดท้ายเพราะเราจะเอาชื่อชุมนุมไปสร้างเป็นชีตนั่นเองนะครับโอเคนะครับ จากนั้นเราก็ลองมาเพิ่มตัวแปรขึ้นมานะครับ ว่านะฮะ sheet new นะครับ ชีตที่จะสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ มีค่าเท่ากับนะครับ spreadsheet ss นะฮะ dot get sheet นะครับ by name นะ get sheet by name ก็คือเราจะไปเลือกนะ ชื่อชีตนะครับ เราจะไปสร้างชีตนะโดยใช้ชื่อชีตจากชื่อที่เราป๊อปขึ้นมานี่แหละนะครับ อ่ะ semicolon นะฮะกำหนดชื่อชีตไว้นะครับ ถ้ามีการสร้างชื่อชีตใหม่นะครับ เราจะเอาชื่อที่เราตัดชื่อชุมนุมออกมานะครับ เป็นชื่อชีตนะชื่อว่า new sheet นะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาตรวจสอบนะครับ if นะครับวงเล็บเปิดวงเล็บปิดปีกกาเปิด ปีกกาปิดนะฮะ ถ้านะครับ sheet new นะครับ copy มาเลยก็ได้ ถ้าชื่อชีตนี้เนี่ย sheet new ก็คือชื่อชีตนะครับ ที่เราดึงชื่อชุมนุมออกมาเป็นชื่อชีตตอนนี้นะครับ มีค่าเท่ากับเท่ากับ null นะฮะ แปลว่า มันว่างมันยังไม่เคยมีการสร้างชีตมาก่อนนะฮะ เพราะตอนแรกเนี่ยนะครับมันยังไม่สร้างแน่นอนนะครับ เพราะว่าเรามีแค่ชีตเดียวนะครับ เราก็สั่งให้มันสร้างชีตขึ้นมาใหม่นะครับ โดยนะครับ sheet new นี้นะครับเท่ากับนะฮะ ss นะครับ ss ก็คือ spreadsheet นี้นะฮะ dot insert นะฮะ insert sheet insert sheet นะฮะนี่คือคำสั่ง insert sheet นะครับ สร้างชีตใหม่ขึ้นมานะครับ โดยชื่อชีตนั้นให้เอาชื่อที่เราป๊อปออกมาก็คือ name นะฮะ ไปสร้างเป็นชื่อชีตอ่าโอเค แต่ถ้านะครับมีชื่อแล้วอ่าโอเคนะฮะ ถ้าชีตนี้มันมีชื่ออยู่แล้วนะครับ เราก็สั่งให้เอาข้อมูลนะฮะ ใส่เข้าไปในชีตนั้นเลยนะครับวิธีการก็คือนะฮะ sheet new อุ้ยโทษที Control C นะฮะ sheet new dot append row นะครับอ่าคำสั่ง append row ก็คือเพิ่มแถวเข้าไปนะครับ ในชีตนั้นเลยนะครับ โดยข้อมูลที่เราจะเพิ่มเอามาจากไหนนะครับ ก็เอามาจาก Data นะครับอ่าข้อมูลที่เอามาจาก Data โอเคนะครับ ตอนแรกเนี่ยนะฮะ Data เนี่ยของเรามาหมดเลยนะฮะมาทั้งแถวมีเท่าไหร่มาหมดเลยนะฮะ แต่เมื่อเราป๊อปมันนะครับ Data นะครับก็จะเหลือแค่สามคอลัมน์นะครับเพราะว่าตัวนี้โดนตัดออกไปแล้วนะครับป๊อปก็คือตัดออกไปทำชื่อชีตนะฮะก็เหลือแค่สามคอลัมน์นะเพราะฉะนั้น Data ที่เหลือนะครับก็จะมีแค่ข้อมูลสามคอลัมน์นะฮะที่จะใส่เข้าไปในชีตใหม่นะครับ ถ้าคนต่อมานะครับเลือกชื่อ ชุมนุม ซ้ำกันนะฮะ มันก็จะโชว์ว่าอ้าวมันมีแล้วนี่มันก็จะไปเพิ่มข้อมูลเลยนะครับ แต่ถ้าชื่อชุมนุมที่ถูกเลือกเข้ามาใหม่นะครับ มันไม่มีนะครับมันไม่มีอยู่ใน รายการชีตนะฮะ เราก็ให้มันสร้างใหม่แล้วก็เอาข้อมูลไปใส่อย่างนี้นะครับโอเคนี่คือการทำงานนะครับ มีแค่นี้ครับสูตรมีแค่นี้นะฮะหรือว่าการเขียนคำสั่งมีแค่นี้นะฮะ ทีนี้เราจะให้มันทำงานนะตามที่เราต้องการทำยังไงเราก็ต้องทำ trigger มันนะฮะ มาที่ trigger ตรงนี้นะครับ เปิด trigger ขึ้นมา อ่าแล้วก็มาเพิ่ม trigger ครับ เสร็จแล้วนะครับเรามีฟังก์ชันเดียวก็คือ my function เลื่อนลงมาข้างล่างเลยนะครับ เปลี่ยนจากเมื่อเปิดเป็นเมื่อส่งฟอร์มครับอ่าเมื่อส่งฟอร์มเราจะให้ มันทำงานใน my function นะครับ แล้วก็แจ้งเตือนทันทีถ้ามีความล้มเหลวนะกดปุ่มบันทึกครับ แล้วก็ไปที่อีเมลแล้วครับ อ่าขั้นสูงครับ ไปที่รับสมัครชุมนุมไม่ปลอดภัยนะครับไปที่อนุญาตครับ การเขียนสคริปต์นะครับเข้าถึง Google Sheet เนี่ยเราจะต้องทำเหมือนทุกครั้งอนุญาตก่อนนะฮะ โอเคนะครับตอนนี้ สคริปต์ของเรานะฮะ trigger ของเรานะครับถูกกำหนดแล้วนะเมื่อไหร่ที่มีการส่งฟอร์มนะฮะ เราก็จะให้มันทำตามนี้นะครับก็คือไปสร้างชีตใหม่ถ้าไม่มีชีต ตามชื่อชุมนุมแล้วก็เอาข้อมูลนะไปใส่นะครับ เรามาทดสอบกันครับ มาที่นะครับแสดงตัวอย่างนะฮะ แล้วก็นะครับ นักเรียนคนแรกนะฮะ สมชาย เรียนดี สมชายอยู่ชั้นมไหนอ่ะสมชายอยู่มหนึ่งนะฮะ สมชายเลือกชุมนุมอะไรนะครับโอ้สมชายชอบคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยนะครับ กดปุ่มส่ง อ่า พอกดส่งเสร็จเรามาดูผลลัพธ์ครับ อ่า มาที่เห็นไหมฮะ มาแล้วนะฮะ ข้อมูลนะฮะ สมชายเรียนดี มาที่คอมพิวเตอร์เรียบร้อยนะครับ อ่ะลองอีกสักชุมนุมนะครับส่งคำตอบเพิ่มดูซิ คนที่สองนะครับ สม ปอง คนสวย สมปองอยู่ชั้นมสองนะฮะสมปองรักการอ่านนะครับชอบรักการอ่านกดปุ่มส่ง อ่ะมาดูผลลัพธ์ครับ อ่า รักการอ่าน สมปองคนสวยรักการอ่านอ๋อเดี๋ยวนะฮะ พอดีโค้ดที่ผมเขียนไว้นะฮะ เราจะจับแถวเดียวตลอดนะครับ จุดประสงค์ก็คือ โอเคนะครับเดี๋ยวปรับโค้ดนิดนึง จุดประสงค์ก็คือไม่ต้องการให้มีข้อมูลนะฮะ มาซ้ำซ้อนอยู่ในนี้เยอะๆนะครับเพราะว่ามีเป็นร้อยเป็นพันเนี่ยในชีตนี้ไม่ต้องให้ให้มีนะครับก็คือเราจะตัดชื่อเข้าไปที่ชื่อชุมนุม เสร็จแล้วเราจะลบข้อมูลออกไปเลยนะครับอ่าไม่ต้องให้มันเป็น ชีตว่างไปเลยนะฮะ อย่างนั้นผมขอลบตัวนี้ออกนะฮะลบแถว อ่าลบแถว โอเคนะครับ เราจะให้ตัวนี้เป็นว่างตลอดนะครับหลังจากที่เอาชื่อลงมาที่ชุมนุมแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาเขียนโค้ดเพิ่มนิดนึงนะฮะ การสุดท้ายนะครับ ให้ หลังจากที่เอาข้อมูลลงไปแล้วเนาะหลังจากที่เอาข้อมูลลงไปแล้ว ให้ชีตนะฮะ ชีต หมายถึงนะฮะ ชีตที่เรากำลัง get active อยู่นะครับ ชีตนี่แหละการตอบแบบฟอร์มหนึ่งเนี่ยก็คือชีตที่กำลัง get active อยู่นะฮะ dot delete อ่าทำการลบเลยนะ delete นะฮะแถวนะ delete row นะครับ แล้วก็ให้ระบุตัวเลขนะครับหรือว่า position นะ integer position ก็คือตัวเลขแถวนะครับว่าจะลบแถวไหนนะครับอ่ะ ผมก็จะลบแถวที่สองสินะครับเพราะว่าแถวแรก แถวแรกก็คือ ประทับเวลาชื่อสกุลระดับชั้นนะครับข้อมูลของเรามาอยู่ที่แถวที่สอง อ่าโอเคนะครับเพิ่มคำสั่งนี้เข้าไป โอเคนะครับ จากนั้นอ่ะลองดูนะทีนี้นะครับ ตอนนี้ข้อมูลคอมพิวเตอร์นะ สมชาย มาแล้วนะฮะ เดี๋ยวลอง เพิ่มอีกคน นะฮะ สมปอง นะฮะ สมปอง คนสวย อ่าสมปองคนสวยอยู่ชั้นม สอง ชุมนุมรักการอ่านนะฮะ กดปุ่มส่งครับ อ่าเรียบร้อยนะฮะมาดูซิอ่ามาแล้วนะฮะ สมปองนะครับรักการอ่านนะฮะแต่นะครับฟอร์มเราว่างเห็นไหมฟอร์มเราว่างอ่าโอเคนะครับ สมมติว่าโอเคนะครับผมขอ test สมชายใหม่นะอ่ารู้สึกมันจะมาเพี้ยนๆนิดหนึ่งนะฮะ สมชายนะฮะสมว่าสมชายเรียนดีนะฮะ สมชายเรียนดี นะครับม หนึ่งนะฮะสมชายชอบคอมพิวเตอร์กดปุ่มส่ง มาดูข้อมูลสมชายสินะ คอมพิวเตอร์เห็นไหมครับสมชายเรียนดีม หนึ่งนะครับ ข้อมูลว่างเปล่าแล้วนะฮะ ส่งคำตอบเพิ่มนะฮะ สมศักดิ์นะ คนขยัน สมศักดิ์คนขยัน อยู่ชั้นม สองเหมือนกันนะครับ ชอบรักการอ่านเหมือนกันอ่าดูนะฮะกดส่ง ชอบเหมือนกันนะครับมันเป็นยังไง ไม่มีข้อมูลแล้วนะฮะ แล้วมาที่รักการอ่านไหมครับ สมศักดิ์คนขยันนะครับม สอง ก็จะมาอยู่ที่ ชุมนุมรักการอ่านสองคนละเห็นไหมครับ คอมพิวเตอร์คนเดียว อ่าโอเคนะครับ ลองอีกคน เด็กชาย สมพงษ์ คนดีนะ อยู่ชั้นม สามนะฮะแล้วก็ชอบคอมพิวเตอร์นะเหมือนสมชายเรียนดีเลยกดส่งดูสินะครับ มาดูผลลัพธ์ครับ นะคอมพิวเตอร์สมพงษ์คนดีมาแล้วนะฮะ อ่าชุมนุมละสองคนละนะฮะส่วนตัวนี้ก็เคลียร์ว่างเปล่าเห็นไหมฮะ จากนั้นลองอีกสักหนึ่งชุมนุมนะครับเพื่อทดสอบค่านะครับ สมศรี เรียนเก่งนะฮะสมศรีนี่เรียนเก่ง ลองเลือกอีกสักชุมนุมดูสิ อยู่ม สี่นะ ชอบถ่ายรูปนะชอบถ่ายรูปกดส่ง อ่า ไหมครับก็จะสร้างชีตถ่ายรูปขึ้นมาไหมครับแล้วก็เอาสมศรีมาไว้ในชุมนุมนี้นะฮะ ส่วนข้อมูลนี้ก็เคลียร์โอเคนะครับตอนนี้ก็ถือว่านะครับข้อมูลของเราถูกต้องแล้วนะครับถ่ายรูปหนึ่ง ชุมนุมคอมพิวเตอร์สองนะฮะและการอ่านสองนะฮะมันก็จะแยกตามชีตนี้นะครับตามโค้ดที่เราเขียนตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวใครที่ไม่ถนัดเขียนโค้ดก็นะฮะ copy โค้ดตามนี้นะฮะเดี๋ยวจะเอาไว้ใต้คลิปสอนให้กันแล้วกันนะครับยังไงก็ไปลองนะครับพัฒนานะครับ ประยุกต์ใช้งานดูนะครับให้เหมาะกับงานของเรานะฮะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ